จะล้มเมื่อสักครู่นี้เข้าไปขอบคุณมาชมบอกว่าไงบ้างไห้ตั้งใจครักตั้งใจ้ตั้งใจไม่ให้เกเราไหมร่างกายของมายางนะไม่เกเรวันนี้พอใจไหมเกินมาช็วันนี้พอใจครับอใจอยเจ็ดสิบแปดิบเป็เพื่ผ่านมถือวาผ่านช่ที่ท้องมาทีา่เตรียมการมาเตรียมนะก็โอเควันนี้เรามองว่าระวังหมัดรุ้กแบกระรองเดียว คือเราแก้แก้ออกตีหน้าเยอะครับวันนี้ที่เราชนะก็มีผลมากตีหน้าเราเขามัตัวแรังทุกอย่างเหมือนคือชนะนี่เพราะว่าตีหน้าครับวางหน้าครับคือวางหน้าอะไคือน้องเามีอยู่แล้วแต่เราเพิ่มเพิ่มตีหน้าเราไปเพราะว่าเราเราวังว่าถ้าเขาก้าสักก้าต่อยคือเราออกชิงออกตีหน้าไปเลยคือเน้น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 มาตีหน้าเลยทราว่าก็ได้ตามแผนพอสมควรตามแผนมียกไหนที่วันบันไหมไม่บันให้วันนี้ดูขออาวุธไม่หนักด้วย คือการต่อยกันจังหวะเขาลูกเตะก็เตะขาป่อยแต่ปล่อยมัดก็คือโของดูไม่เรียนวันนี้น้องโค้งโยโก็บอกให้น้องปล่อยสบายๆเพราะว่านี้คือเราเก็บตั้งบางแล้วก็ลงในตัวเลี้ยงก็ลงในเลี้ยงตั้งนี้ก็เป็นไปตามแผนที่เราวางมากลับมากลับมานี่ยครบกลับมานี่ค่อนข้างที่จะทุกคนชนะมากี่ครั้งแลเนี่ย็ตั้งแต่กลับมาก็ชนะสามครั้งติดแล้วน้ำพุ่งจุแล้วครับมานดี๋ยวรอชัวร์พร์มดีๆให้ตาพอใช้มากไม่ได้เหนื่อย สี่ไฟอะอัน็เร่งเร่งเร่งแชมป์้ไหนะมีมยังยังไม่มองแข้งหน้าจะมองให้น้องทำความดีก็ักองไฟก่อนไม่ไม่คุยเรื่องตรงนั้นเพราะว่าเราจะไม่มองตรงนั้นเลยเพาะเราเพิ่งกลับมาด้วยน้ำหนักนิ่งนิ่งหรือน้ำหนักไหนตัดเท่าไรกว่ารอสิบห้าสิบห้ไไหมสิบห้าได้ไหม ไม่ไหวอ่ะน้ำหนักที่สบายวันนี้วันนี้ก็ช่วง16-16ไปเด็กอนหัก16เด็กที่สบายสบายอยู่15นี่ไม่ได้เลย15น่าจะไม่ไหวแล้วโอ้ถ้าเกิดได้นี่ยต้องต้องมันก็มีโอกาสที่แบบได้ช่วงถักแชมป์กันนะเออเพราะโชว์ฟอร์มสวยอ่ะสามไฟเจ็ดแล้วเอามันลองดูลองดูแล้วไม่รู้จะไหวหรือเปล่าเร้่องยุสี่มันมันมีอะไรเกิดขึ้นช่วงแรกๆอ่ะมันมันรู้ยงไงตกใจนิดหน่อยเรื่องอะไรอ่ะตกใจหมักแล้ว เดนเหมือนกันนะพี่บอลใช่ไหมวันนี้โดนเหมือนกันนะโอ้แต่ว่าก็าพี่สารการได้ข้าข้าแขนเนาะข็งเนาะครับผมวันนี้โอ้สักอะไรครับพวกนั้นนี่มันเหมือนกับมันแข่งพูดนี่มันเหมือนเป็นชื่อนะชื่อชื่ออะไรหลังชื่อมันเป็นคล้ายๆกับว่ามันน่ะศิลปินเป็นตู้ศิลปินจะเป็นชื่อหล่อนภาษาอังกฤษใช่ไหม ฉลามเหรอมันเหมือนฉลามปอนด์อย่างนเหมือนดูแล้วมันไม่มันมันเป็นฟอนครับ ouais, อ oh, yeah. oh, bon ๋อเป็นฟอนแบบฟ้อนสือนะอ๋อแบบวงล็อกแปลว่าฉลามเหมือนนะก็นะฉลาเอาอายุเท่าไหร่ครับนี่ยยี่สิบสองยี่สบสองปีไม่เยอะนะฝากเพื่อนมาดตามหน่อยน้องครับก็ฝากติดตามคนงานของผมด้วยครับที่ฉลามสองปูกระมวลบจะทำงานออกมาให้ดีที่สุดในไปต่อไปมีช่วงนี้มากเลยนเย็นวัน